คลิปนี้เรามาดูกันว่าเลื่อยยนต์ของ tomitsu นะครับ TMS 5800 กับไม้มะค่าโมง หน้า 11 นิ้วนะครับ หน้า 11 นิ้วเลยนะ ทั้งที่บาร์ที่เขาให้มาเนี่ย 11.5 นิ้วนะครับ เราจะตัดแบบจุกๆเลย ปกติแล้วบาร์ 11.5 นิ้วเนี่ย ตัด 10 นิ้วเนี่ยก็เต็มที่แล้วครับ เพราะว่าตรงนี้ครับเขาตัดได้ไหม เขาตัดได้แค่ 9 นิ้วเองนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาลองกับ 11 นิ้ว ไม้หน้า 11 นิ้วให้ทุกคนดูว่ามันจะตัดได้ไหม เดี๋ยวมาดูครับ ตรงนี้เป็นลานดึงเบานะครับ เป็นยังไงครับ รอดใช่ไหมล่ะ กับเลื่อยยนต์ตัวนี้ของ tomitsu TMS 5800 ไม้มะค่าโมงแห้งมีแก่นด้วย ปกติไม้สดนะครับ มันจะตัดง่ายกว่าไม้แห้งเยอะ แต่วันนี้ไม้แห้งข้ามปีมีแก่นยังเอาอยู่ ใครที่สนใจเลื่อยยนต์ตัวนี้จัดได้ในตะกร้าเหลืองครับ